เขาก็น้องอาร์ตี้เขาเกิดอยู่ในยุคสมัยใหม่
ค่ะ
ครับแต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ยเขาก็อยากจะได้ที่มันเป็น feeling ชนบทที่แท้จริง ซึ่งน้องเขาเกิดอยู่ในยุคสมัยใหม่ มันก็มีการ take กัน cut กันบ่อยครั้ง นั่นก็คือเป็นการเข้าใจผิดอีกอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่เป็นการเข้าใจผิดหรอกครับ
ค่ะ
มันเป็นการ ถ่ายทำที่ยากระหว่างคนยุคใหม่กับยุคเก่า ซึ่งจะสื่อความหมายให้ ในบทภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นบทภาพยนตร์ที่ สี่สิบ ปีย้อนหลัง นะครับ ตามเนื้อหาของเรื่องที่เราได้ไปดูกันนั่นแหละครับ ก็เลยยากนิดนึงครับ
แต่ตอนนี้ทุกอย่างเคลียร์แล้ว
เอาเคลียร์แล้วครับผม เกลี้ยงแล้วครับ
อาร์ตี้
วาร์ตี้เป็นไงบ้างครับ
อาร์ตี้ค่ะพอ
ครับผม
อ่ะเราเป็นยังไงบ้าง
คือคือผมเนี่ยอย่างที่บอกคือผมไม่การทำงานผมไม่เคยมีปัญหากับใคร
เอาความรู้สึก
และผมก็ไม่อยากจะมีปัญหากับใครด้วย
ครับ
การที่เราทำงานแล้วทั้งสองฝ่าย happy นั่นคือสิ่งที่มีความสุขที่สุด ใช่ครับ คือตัวผมเองอ่ะในส่วนตัวผมเป็นคนคิด ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งไหนแล้วเรามีความสุขทำไปเถอะครับ มันไม่ได้กระทบคนรอบข้างหรือกระทบใครเลย ใช่ครับ
ตอนมีข่าวมาเราเครียดไหม
อย่างที่เขาระบุระบุมาเป็นข้อๆหนูมีอะไรอยากจะ
คือระบุเป็นข้อๆเหรอครับผมเอาว่าผมยังไม่ตอบดีกว่าเพราะเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เขาจัดการก่อน
แต่เขาเคลียร์กันแล้วนะ
ใช่ครับ
เขาเคลียร์แล้ว
เคลียร์
อ๋อถ้า
เขาเคลียร์
แล้วเคลียร์
เขาถ้าเอาเขาเคลียร์กันแล้วก็โอเคครับผม
กันแล้วนะอาร์ตี้ เออแล้วเรามีอะไรจะขอเคลียร์ของเรา
แล้วตัวเราความรู้สึกเรา
อ๋อผมไม่มีอะไรจะพูดครับ
ตอนที่เห็นข่าวรู้สึกนอยหรือเสียใจไหม
ใช่ ตอนรู้สักเห็นข่าวเมื่อวานก็เห็นเมื่อวานครับ ก็เห็นแล้วก็ปกติ ก็ไปเตะบอลปกติก็ไปผ่อนคลายตามปกติอะไรอย่างเงี้ยก็ในเมื่อเขาอินดี้ได้แล้วก็เฮ้ยเราคนเราก็ต้องมีมุมส่วนตัวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วแล้วแต่มุมมองคนถ้าถามผมนะผมปกติดีครับ
ค่ะ อ่า แต่เราเต็มที่กับงานที่ทำทุกครั้ง
ทุกงานครับผมเต็มที่หมดว่าจะเป็นการแสดงหรือรายการหรือทุกสิ่งทุกอย่างผมเต็มร้อยหมดครับ
แต่ในระหว่างการ
จะเจอหน้าจะร่วมงานกับพี่ผู้กำกับอีกได้ไหมคะ
ได้ครับผมได้ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องงานมันไม่เหมือนกันใช่
แต่ตัวเราไม่ได้ติดใจอะไร
แต่
ผมไม่ได้ติดใจครับผม
ตอนย้อนไปตอนที่ถ่ายทำกันนะคะแบบเขาอาจจะมีตำหนิเราอย่างนี้เรามีแบบมึนตึงใส่เขาไหม
จ๋า ผมไม่เคยมีเลยครับเพราะผมเพราะผมรู้แล้วว่าคนที่ใหญ่ที่สุดในกองคือผู้กำกับ
ค่ะ
เขาให้ทำอะไรเรานักแสดงเราทำสุดความสามารถถ้าน้อยไปอ่ะบอกเพิ่มเราเพิ่มอ่ะเราเยอะไปบอกเราลดแล้วแต่แล้วแต่เขาจะสั่งการเราใช่ครับ
อย่างนี้ต้องให้น้องเข้าไปคุยกับทางผู้กำกับอีกครั้งไหมคะ
อ๋อก็คือผมเคลียร์แล้วครับไม่มีปัญหาครับร่วมงานกันได้เหมือนเดิม ครับไม่มีปัญหาครับ
ก็คือน้องไม่ต้องเข้าไปคุยแล้วถูกไหมคะ
ก็คือ
ครับไม่ต้องคุยรอภาคสองอย่างเดียวครับ
อ๋อ
หลังจากนี้จะไม่มีอะไรโพสต์ออกมาแล้วประมาณ
ไม่มีครับผมไม่มีครับ
ไม่มีครับ
เออ
กลัวมันจะมีปัญหาตามมาอีกไหมคะถ้าแบบตัวน้องเองไม่ได้เข้าไปคุยกับเขาแบบซึ่งหน้า
เอ่อยังไงก็ต้องได้เจอกันครับยังไงก็ต้องได้เจอกันเพียงแต่ว่าตอนนี้เรื่องเวลามันไม่มันไม่แมทกันครับแค่นั้นเอง
ยืนยันว่าเป็นการเข้าใจ
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดครับเข้าใจผิดครับ
คืองอนกันเฉยๆนี่แหละครับ
งอนกัน
เอาง่ายๆฮะ
เหมือนแฟนงอน
ค่ะ
ฮะฮะ
กันอะไรอย่างงี้
คือไม่ได้คุยกันนะครับ
คือ
ไม่ไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน
คือตัวผมผิดที่ไม่ได้แจ้งรายละเอียดลงรายละเอียดครับบอกว่าน้องเขาไม่ได้มานะปิดยกยกกองถ่ายแค่นี้เองคือมันเป็นอย่างนี้สามสี่ครั้ง
อ่า ใช่
ค่ะ
ค่ะ
พอเขาโพสต์ไปแบบนั้นอาร์ตี้มันทำให้เราก็เสียหายเหมือนกันความรู้สึกเรากลับมาดีเหมือนเดิมไหมคะ
คือคือต้องขอบคุณพี่ๆกองถ่ายหลายๆคนที่แบบเคยทำงานร่วมกับผมมาตั้งแต่ตั้งแต่บุญชูครั้งแรกเลย
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าการที่ผมได้ได้เข้ามาเล่นเล่นหนังครั้งแรกแล้วรู้สึกแบบ ผมได้อะไรเยอะจากกองถ่าย และทำให้ผมซึมซับแล้วสุดท้ายแล้วผมรู้ว่า ผมอยากทำเบื้องหลัง และถ้าเราเราไปเรียนคือเรารู้ขั้นตอนการทำงานทุกอย่าง ขั้นตอนการทำงานคือจะมีมาตรฐานของการทำงานอยู่แล้ว ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นยังไง ก็ทำให้เราแบบอุ่นใจขึ้นครับ
อืมจะมีภาคสองจริงปะคะ
อันนี้ก็
นี่ แสดงว่ายังไม่มีใครดูใช่ไหมครับ
ก็ต้องติดตามฮะต้องติดตามครับต้องติดตามใครที่ยังไม่ไปดูก็ลองลองไปนะฮะเผื่อบางทีมันอาจจะคลายความคิดถึงบ้านบ้าง
ครับผม
ครับ
แต่ความเป็นไปได้ของภาคสองนี่คือยังน่าจะเป็นไปได้
อ่าน่าจะเป็นไปได้ครับ
พระเอกยังเป็นอาร์ตี้คนเดิม
อาร์ตี้ไหมคะ
ก็
ต้องติดตาม
เพราะว่า
ต้องติดตามครับ
เป็นเป็นตัวตนเขาจริงๆครับ
เพราะเราอินดี้อะ
เพราะเราอินดี้ไม่มีไม่มีกรอบฮะ
หนังเรื่องนี้ฮะบอกได้เลยว่าเหมือนอาร์ตี้มากครับ
อินดี้คือนักวิทยาศาสตร์นะครับไม่มีกรอบคิดไปเรื่อยเปื่อยฮะ
ค่ะ
อ่า
หนังอินดี้คนทำงานก็
คนก็ลีดี้ด้วย
ครับผม
แต่เรื่องน่าจะลดความอินดี้ลงไหมคะ
เอ่อหนังเรามันมาแนวแนวนี้แล้วฮะแต่ว่ากระบวนการทำงานเราจะต้องมีการ
คือ
เข้มขึ้น
ปรับ
คือคนเข้าใจกันแบบผิดไอ้คำว่าอินดี้นึกว่าแบบแบบประมาณว่าไม่มีอะไรลูกทุ่งจ๋าจริงๆแล้วอินดี้คือ
เปลี่ยนใหม่
independent นะครับจุดของเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
อืม
แปลว่าอิสระเสรีอิสระความคิดอย่างเงี้ยครับมันก็เลยไปแบบความคิดโลดแล่นอ่ะบางทีแบบจับได้ตรงไหนก็หยับมายัดจับมายัดจับมายัดมันก็เลยออกมาในรูปแบบของหนังที่แบบเฮ้ยไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนคือจำเป็นต้องไปดูอะครับมันถึงจะเข้าใจครับ
โอเค
โอเคค่ะ
<laughs>
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
ยังไงก็เอ่อต้องกราบขอโทษนะครับทางผู้สื่อข่าวที่ทำให้มีข่าวมีข่าวเกิดขึ้นที่จริงเนี่ยตัวผมนี่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมามันน่าจะเป็นตัวผมมากกว่าที่ที่ไม่ได้ลงรายละเอียดบอกผู้กำกับไปว่าไอ้คิวของน้องอาร์ตี้แล้วก็แม้กระทั่งแจ้งไปว่าน้องอาร์ตี้ไม่มายกกองถ่ายก่อนอะไรเงี้ยก็ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญเพราะว่าผมเป็นคนเสียตังค์ยกยกไปก็คือแล้วไปแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ถามว่านางเอกก็เขามีปัญหาไหมในกองถ่ายก็ไม่มี
ค่ะ
ครับมาทุกครั้งฮะดึกดื่นเที่ยงคืนขับรถมาคนเดียวครับที่กองถ่ายนะ
โทษนะคะผู้กำกับยังเป็นคนเดิมไหมคะภาคสอง
คนเดียว
ติดตามครับผมต้องติดตามดู
จะ
ก็
ผู้กำกับหนูติดตามยากโอเค
จะ
ครับลองติดตามดู
เพราะเขาอินดี้จริงๆใช่เขาอินดี้จริงๆค่ะ
ก็ต้องอินดี้ครับ
โอเคนะคะ
พวกเรามีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับทางสังคมอยู่เรื่อยๆครับ
ทุกอย่างอินดี้
ค่ะ
ใช่ครับ
งั้น
โอเคนะคะ
ค่ะเรียบร้อยขอบคุณ
คร
เดี๋ยวขอ
ขอบคุณ
ับ
ชื่อรายละเอียด
มากครับขอบคุณครับ
ครับอาร์ตี้ครับโอเคค่ะ
ขอกล้องนี้ด้วยนะคะ ขอกล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้อีกทีนะคะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่